สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Teardown อีกแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> มันคือเครื่องบินนะครับผม เออ วันนี้เรามานั่งเครื่องบินไปต่างประเทศกันนะครับผม ซึ่งวันนี้เครื่องบินเราอ่าใหญ่มากนะครับผมดูที่นั่งซะก่อน นี่ครับ โอ้โห ที่นั่งแบบว่าเยอะมากเลยนะครับผมแบบบอกไม่ถูกอ่ะชั้น first class นะ คนมันรวยนะทุยโอเคก่อนเราจะนั่งที่เรานะครับ เรามาสำรวจเครื่องบินกันก่อนนะครับผม ซึ่งมีใครอยู่ในหนึ่งนะวะ เฮ้ยเดี๋ยว ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โห มีเขียนว่า alive ด้วยนะครับผม มี โอ้โห มันฆ่าได้ด้วยเหรอเนี่ย เอา เอาค้อนทุบได้ไหมเนี่ย เอาตายเลย โอ้โห เครื่องในเละหมดเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ทำไมเกมมันเถื่อนอย่างวะเดี๋ยว มันมันมีมนุษย์แล้วเหรอ โอ้โหนึกสภาพนะครับผมถ้า Teardown มีมนุษย์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แบบฟิสิกส์แบบสมจริงสัตว์นะครับ แบบ <laughs> มันคงจะเป็นประมาณนี้แหละนะฮะ โอเค ส่วนการ์ดเขาก็ยืนนิ่งอยู่ตรงนี้นะครับผม เออ แล้วเขาทำอะไรกันเนี่ย แล้วเขายืนดูอะไรเนี่ย นี่คืออะไรอะตู้อะไรอะดูตู้ดูตู้อะไรอะเพื่อน เขาไม่ตอบเรานะผมเราเศร้าแล้ว เราไปทางนู้นบ้างดีกว่า โอ้โห ทางยาวๆอย่างนี้ นึกสภาพดูแบบ อื้อหือถ้าเกิดมัน <laughs> อื้อหือถ้าเกิดเครื่องบินมันมืดกว่านี้นะอื้อหือกูบอกเลยกูไม่นั่งเครื่องบินลำนี้แล้วกูไปดีกว่านะ เอาจริงนะ โอเคเรามาสำรวจแถวๆนี้กันก่อนแล้วกัน โอ้โห แถวนี้รู้สึกที่นั่งจะ วี ไอ พี นะครับ แบบ โอเค อันนี้นั่งแบบติดกันนะ อันนี้แบบแยกนะครับ แบบแยกโซน อ่า โอ้ มันดีอย่างนี้นี่เองนะฮะ โอ้โห มันแบบไม่ต้องรบกวนกันนะครับ แบบแยกแยกนะ พวกมึงแบบแยกออกจากกันไปเลยนะ อย่าอย่ามายุ่งกันนะครับ อะไรเงี้ยครับ <laughs> นะครับ ส่วนส่วนอันนี้ก็นั่งติดกันนะครับผมแบบอ่าแล้วเราแบ่งปันกันนะครับ เราแชร์กัน อ่า นั่งใกล้ๆกัน นั่งชิดกันไว้อบอุ่นนะครับ โอเค เดี๋ยวนะทางนี้ โอ้โอ้ ทางนี้รู้สึกจะมีการ์ดอีกสองคน ดูเหมือนว่าเขากำลังยืนคุยกันอยู่นะครับ เราไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรนะครับ แต่เหมือนเป็นแค่หุ่นนะครับ ยังไงก็ไม่รู้ว่ามนุษย์หรือหุ่นกันแน่วะเนี่ย ผมรู้สึกว่าแถวนี้ดูเหมือนจะเป็นห้องน้ำนะครับ ใช่หรือเปล่าวะ อุ๊ย <laughs> อุ๊ยขอโทษ เขากำลังแบบเตรียมกำลังจะใส่กางเกงนะครับผม แล้วเปิดเข้ามาพอดีนะ โอ้โห โอเค ปิดประตูก่อนขอโทษนะ อ่าทำธุระให้เสร็จก่อนนะ <laughs> โอเค ห้องนี้ผมไม่รู้ว่าคือห้องอะไรนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเดี๋ยวนะ มันเปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้อ่ะ มันแข็งมากเลยครับ ห้องนี้ มัน โอ้โอ้โอ้โหเอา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 ผมทะลุเข้ามาเฉยเลย เดี๋ยว รู้สึกว่าห้องนี้มันจะเป็นห้องคนขับนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่เรา เอ้า ไม่มีใครขับเครื่องบินเลยแล้ว แล้ว แล้วแล้วนายมันยืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ยเพื่อน ดูแต่งแต่งตัวแบบไม่ใช่แบบพนักงานขับเลยอ่ะ มันเป็นแบบ มันคนจะมา <laughs> มาล้อตุ๋ยหลังคนขับอะ <laughs> เนี่ยครับ ถ้าแบบเรากำลังขับเครื่องบินอยู่นะครับ เราเป็นพนักงานขับเครื่องบินนะครับ แล้วเราเดินมาตรงนี้นะครับ แล้วหันไปข้างหลัง <laughs> ไอ้นี่ก็คงแบบประมาณว่าอ่าความหวั่นไหวที่ก่อตัวในใจฉันนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมคงจะใจเกเรประมาณนี้นะ <laughs> ทำอะไรเนี่ยโอ้ทุบทิ้งแม่งอุ้ยอ้าวโอ้โห มันเละหมดเลย โอ้ยเดี๋ยวเครื่องบินระเบิด โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องบินตกยังอะ ตกได้ไหมเครื่องบินลำนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉีดไฟกันเดี๋ยวเครื่องบินตกฉีดฉีด อ้าดับเพลิงดับเพลิง โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ไฟดับแล้วนะครับผมไม่ไม่ไม่มีใครรู้นะครับว่าเราทำอะไรลงไปนะแล้วห้องห้องเราล็อกไว้สนิทนะครับผมไม่มีใครรู้นะผมก็คงเป็นเครื่องบินที่ค่อนข้างทันสมัยพอสมควรเลยนะแบบไม่มีคนขับเลยอ่ะเป็นเครื่องบินไร้คนขับนะครับ เออมันมาจากยุคไหนวะเนี่ยโอเคเปิดห้องออกไปก่อนค่อยๆเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวกาดเห็นครับโอเคดูก่อนโอเคไม่มีกาดเปิดเปิดเปิด โอเคปิดปิด ปิด ปิดปิดดิ เออนั่นแหละโอ้โหเดี๋ยวนะห้องมันดำ โอเคห้องมันดำเดี๋ยวสเปรย์กัน เดี๋ยวเขารู้นะครับว่าเราเออโอเคสเปรย์ได้หน่อยครับอ่า แบบว่า นี่ครับ อ่า โอเคสเปรย์เรียบร้อยครับแค่นี้ก็ไม่มีใครรู้แล้วนะครับผมอ่าเขาคงคิดว่าแบบมีคนขี้แล้วพุ่งมาโดนห้องตรงนี้นะครับโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมผมมีความคิดชั่วๆนะครับผมผมจะหยิบปืนขึ้นมาแล้วทำการปล้นเครื่องบินนี้ซะเอ้ยยกมือขึ้น ถ้าไม่อยากตายน่ะ ไม่ตอบเหรอ นับหนึ่งถึงสามถ้าไม่ตอบแกตายแน่โอเคจัดไป <laughs> เละเลยครับโอ้โหอีกคนหนึ่งยืนนิ่งเลยเออกูไม่รู้เรื่องนะกูไม่รู้เรื่องนะเพื่อนผมไม่เห็นเลยทั้งนั้นอ่ะผมเห็นแค่เอ่อโทรศัพท์ที่มันหล่นอยู่ตรงเนี้ยนะโอเคเอาไปตายกับเพื่อนลงด้วยเรียบร้อยนะครับผมอ่าตอนนี้เราจัดการกาดเรียบร้อยนะครับกาดบริเวณนี้ยิงซ้ำอ่ะโอ้ โอ้โหโอเคเป็นหลุมฝังศพได้เลยนะครับตรงนี้อ่าโอเคเดี๋ยวหยิบศพเขาก่อนหยิบศพลงไป อ่า โหหัวใจ <laughs> โอเค นี่ครับอันนี้เหมือนจะเป็นแขนอันนี้ดูอันนี้อะไรก็ไม่รู้ว่าเหมือนเป็นเส้นเลือดอ่ะ นี่ก็รองเท้านะครับ <laughs> รองเท้ามีเส้นไอ้นี่นะครับมีไส้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ลงไป แล้วก็นี่ อีกอันหนึ่ง อ่ะแล้วก็แขน โอเคเรียบร้อยเอานี่ทุบก่อน โอเคแล้วก็เอามาปิดตรงนี้ไว้นะครับเออปิดไม่ได้สเปรย์ได้ไหมเนี่ย โอเค อ่าเรียบร้อยเอาเอาไม้วางปิดไว้ โอเค โอเคซ่อมเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ไม่มีใครรู้นะครับผมว่ามีศพกาดอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับมาเดี๋ยวเดี๋ยวมีรูนิดนึง อ่าโอเคเราคงจะไปจากที่นี่ได้แล้วเราไม่อยากเห็นวิญญาณกาดยืนอยู่ตรงนั้นนะครับเราไปดีกว่าต่อไปก็จัดการคนที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับที่เหลือโอเค ยกหยุดยกมือขึ้น ถ้าไม่ยกมือตายแน่โอเคนับหนึ่งถึงหนึ่งวิโอเคครบแล้วตายซะ <laughs> ไม่ต้องนับเลยอย่างเนี้ยเดี๋ยวลองเป็น เอ็ม วัน บ้างนะครับผมอ่ะยิงเข้าไปที่ตัวโอ้ยเละเลย เดี๋ยวมันแรงกว่าลูกซองอีกเนี่ยยิงทีเดียวแบบตัวแบบหายไปเลยเมื่อกี้นะแบบไหลเป็นโจ๊กเลย <laughs> เรียบร้อยนะผมเราฆ่าคนที่นี่หมดแล้วนะครับเดี๋ยวนะมีใครอยู่ในนี่อีกไหม ใครอยู่นี่เอ๊ะทำไรอ่ะมันนั่งขี้แต่ตอนนี้นั่งตายซะ เขาทำอะไรในห้องน้ำวะเนี่ยไม่ยอมแบบออกมาสักทีเนี่ยโอ้โหผมจำได้ว่าเหลือคนในห้องน้ำอยู่คนตรงนี้นะครับ เฮ้ๆนายไม่มีทางรอดหรอกเพื่อนเดี๋ยวนะ โอเคอยู่ในนี้เพื่อน อ่ะแล้วแถม อ่า มันคือ iPad รุ่นใหม่อะเพื่อนเอาไปเล่นในห้องน้ำซะโอเคจัดไป เจอกันเพื่อน โอ้ไม่เหลือซากเลยครับผมกลายเป็นศพคาห้องน้ำเลยครับเป็นผีตายคาห้องน้ำเลยนะครับผมอยากรู้ประตูเครื่องบินอย่างนี้มันเปิดได้หรือเปล่านะครับผมลองเปิดดูนะ เดี๋ยวนะมันเปิดไงวะดึงดึงนะ อ๋อมันต้องหมุนอย่างนี้เหรอ หมุนงี้โอเคโอ้จะดู <laughs> ลอยออกจากเครื่องบินเลยเดี๋ยวรอก่อน <laughs> โอ้เครื่องบินเครื่องบินกำลังเออ เปิดประตูปุ๊บแป๊กลอยจากเครื่องบินไปเลยนะครับผมตอนนี้เครื่องบินเราแบบว่าอ่ากำลังที่จะ ตกหรือไงก็ไม่รู้ครับมีสัญญาณเตือนแล้วครับโหควันเต็มไปหมดเลยโอเคตอนนี้โหตอนนี้ไม่เหลืออะไรครับ โอเคตอนนี้ทางข้างหน้าเราเป็นเป็นหลุมเป็นบ่อแล้ว <laughs> เดินไปไม่ได้โอเคเดี๋ยวบินไปก็ได้อะบินไปอยากเห็นโอ้โห นะครับเปิดประตูทีเดียวเครื่องบินพังพินาศ <laughs> ว่าถ้าเราเดินลงไปนี่โดนลมพัดกระจุยแน่เลยนะครับโอ้โหเฮ้ยเดิน <laughs> เรียบร้อย รอด้วย เดี๋ยวเราจะใช้ noclip ในการบินนะครับผมโอเคกระโดดลงไป เรียบร้อยครับโอ้โห นี่ครับ เห็นเครื่องบินหมดเลยทั้งลำโบอิ้งเจ็ดสามเจ็ดนะครับอือหือ อุ้ยอ้าว What the fuck ตอนนี้ตรงกลางลำเครื่องบินนี่กลายเป็น <laughs> เละไปหมดเลยนะครับตรงนี้งั้นเดี๋ยวเรายิงตรงนี้ ยิงไปโอ้โหอย่างสวยเลยครับมันมารวมตรงนี้หมดเลยอ่ะกระตุกชิบหายเลยฮะเดี๋ยวยิงให้มันไปไกลๆก่อน ออกไปก่อน ออกไปก่อนเออโอ้โห เดี๋ยวคอมจะพังก็วันนี้แหละผมไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับแต่ว่าทำไม airstrike มันอยู่ต่ำกว่าข้างบนวะ เดี๋ยว <laughs> มันต่ำกว่าโบอิ้งอีกนะเนี่ยเดี๋ยวนะ โอเค ยิงไป อุ้ยระเบิดเลย อือหือยิงเข้าไปยิงเข้าไปทำลายเครื่องบินครับอือหือ แบบว่าอลังการมากเดี๋ยวอ่ะแล้วกระสุนใหญ่ ไปแล้วครับตูม <laughs> โคตรสวยเลยครับฟิสิกส์แบบกำลังลอยโอ้โห เกิดตอนนี้เครื่องบินเรากลายเป็นกั้งปลาแล้วนะครับผมแบบเหมือนโดนแทะออกมาตั้งเยอะเลยครับอ่าผมจะลองเอาปืนอ่า Ion Cannon Bacon เหมือนคลิปที่แล้วนะครับผมมาลองกับเครื่องบินดูนะ <laughs> ผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเราวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันโอเคเรียบร้อยวางไว้แล้วเดี๋ยวบินออกไปไกลๆก่อนเดี๋ยวตายนะครับโอเคมันนับเวลาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วโอ้โห
Seven,
แสงน้ำเงินน้ำเงินเริ่มลงมาจากท้องฟ้าแล้วครับ
five,
โอ้โห
four, three,
เดี๋ยวนะ
two,
one
one, zero.
อุ้ยค้าง <laughs> เดี๋ยวโอ้โห หายไปครึ่งหนึ่ง <laughs> อันนี้เครื่องบินเราโอ้โหหายไปครึ่งหนึ่งเลย อย่างเละเลยครับหายหมดทั้งตี้เลยนะผมแต่เครื่องบินก็ยังไม่ตกสักทีนะทำไมวะโอเคผมอยากรู้ว่ามันสามารถใช้ฟิสิกส์กันดึงเครื่องบินได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาลองดึงกัน โอเคเฮ้ยเดี๋ยวดึงได้ด้วย เฮ้ยมันดึงเครื่องบินได้โอ้โห ไปไปแล้วเครื่องบินกู โอ้โหเศษซากเต็มเลยขอกลับไปอยู่ข้างในด้วยรอก่อนเรียบร้อยครับเครื่องบินเรากำลัง ร่วง เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห เราจะลงตามไปด้วย ดูสิว่าใครเร็วกว่ากัน อ่า ตามมาแล้ว มาแล้วถึงพื้นแล้วโอ้เดี๋ยวเออเออตอนนี้คอมเรา คอมเรา อ่า เอฟ พี เอส เหลือ อ้าวหายไปไหนล่ะเดี๋ยว <laughs> จบแบตหายไปเลยโอเคผมรู้อะไรดีๆแล้วนะครับผมผมจะทำการเอาฟิสิกส์กันดึงเครื่องบินไว้นะครับอ่าแล้วเครื่องบินมันจะตกไปนะครับใช่ไหม อ่าเหมือนอารมณ์ตอนนี้นะครับอ่าตอนนี้เครื่องบินเหมือนว่ามันอ่าแบบกำลังถูกตั้งไว้ตรงนี้นะครับผมแบบ อ่าถ้าเราเอาฟิสิกส์กันดึงปุ๊บมันจะแบบร่วงไปเลยนะครับผมเหมือนโดน freeze ไว้นะเดี๋ยวเราลองดู อ่ะลองดึงดูอุ้ย เรียบร้อยครับตอนนี้เครื่องบินตกแล้ว โอ้ เรามาอยู่เรามาดูมุมมองภายในเครื่องบินกันบ้าง โอเค เดี๋ยวนะมันตกหรือยังวะมันดูเหมือนจะตกนะ ไม่รู้นะทุกคนอยู่ไหนทุกคนฮัลโหล ฮัลโหลเอ้ากาดไม่แต่กาดยังกาดยังไม่ตายนะครับดูเหมือนจะสลบไป ช่วยด้วย ลมชูชีพไม่มีตอนนี้มันน่ากลัวมากเลยนะจอมันเป็นสีแดงอะแล้วมันเสียงมันเงียบมากเลยทำไงดีเครื่องบินกำลังตกกาดลุกขึ้นมาที่กาดอย่าอย่านอนอย่านอนลุกขึ้นมาปกป้องประชาชนนี่ในเครื่องบินอ้าวเรียบร้อยบินมันกำลังระเบิดเครื่องบินจะพึ่งโอ้ยเรียบร้อยถึงพื้นแล้ว ไม่เหลือ กระจกที่หายโอเคเรายังต่อชีวิตได้นะครับเรามีเครื่องบินอีกลำหนึ่งถ้าเราเอา ซี โฟร์ แปะไว้ล่ะหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกโอเคแล้วเราเราบินออกมาดูนะครับ โอเค แล้วกดระเบิด อุ้ย หายไปเลย ปีกหายไปแล้วเหลือแต่เครื่อง โอเค คราวนี้เรามาลองเอาเอ่อ cannon bacon เหมือนเดิมนะครับผม โอเค หิวเลยนะ อ่ะ เอามาวางไว้ตรงนี้ดูนะครับ แล้วเราจะมาลองอยู่ในเครื่องบิน ดู
Ion cannon beacon deployed.
ปกติเราอยู่ข้างนอกครับ เดี๋ยวเราลองอยู่ในเครื่องบินดูครับว่ามัน
Warning,
จะ
ion cannon satellite approaching.
อ่า หน้าตาเป็นยังไงเวลาโดนระเบิด
You have
โอเค มาละ
eight,
รู้สึกเห็นแสงแวบๆข้างบนหัว
seven,
โอ้โห
six,
ลงมาละ
five,
เดี๋ยว
four,
เรียบร้อย
two,
โดนไหมเนี่ย
one.
เราไม่น่าจะเหลือนะครับ <laughs> ค้างไปแล้วครับตอนนี้ โอ้ อย่าบอกว่าเกมเด้งอะ เรียบร้อยไหมเนี่ย เกมเนี่ยเฮ้ย ยังมีเสียงอยู่ โอ้โห เฮ้ย เห็นลางๆ เห็นภาพลางๆ โอ้โห โอ้ยยิ่งกว่าหนังฮอลลีวูดอีกอันเนี้ย <laughs> โอ้ อะไรวะเนี่ย โดนดูดด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกก่อนแล้วกัน โอเค ขอออกไปข้างนอกก่อนแหลกที่หายเลยเครื่องบินขาดครึ่งลำ <laughs> แล้วไม่หางมันอยู่ข้างบนวะ เดี๋ยวนะ ไม่หางมันอยู่ข้างบนแล้วไม่หัวมันอยู่ข้างล่างวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อ หัวมันกำลังร่วงนะครับ โอเค เข้าใจแล้ว เดี๋ยว โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เรามาต่อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ